แอนิเมชันไทยดังไกลถึงต่างประเทศ งานภาพสวยแอนิเมชันก็ดี แค่ตัวอย่างแรกเนี่ยก็เล่นเอาชาวต่างชาติแห่คอมเมนต์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ 19 บาท หรือเดือนละ 69 บาท ก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น และพิเศษสุด โปร YouTube Premium แบบจัดเต็มทีเดียว 2 ปี แค่ 199 บาท สนใจติดต่อไปที่ @doggypm อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคนแอนิเมชันไทยเนี่ยก็ดังไกลไปถึงต่างประเทศ Dark Dimension หรือชื่อไทยเนี่ยคือคืนหลอกหลอนแอนิเมชันไทยสยองขวัญที่ต่างชาติเนี่ยเขากำลังสนใจอยู่ณขณะนี้ โดยเรื่องนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ Love Death and Robot ก็เป็นเรื่องราวของคนขับแท็กซี่ธรรมดาธรรมดาในเมืองไทย ที่ดันไปรับผู้โดยสารปริศนาบนท้องถนนเล็กๆแห่งหนึ่ง คนขับเนี่ยได้หลงทางบนตอกซอกซอยอันซับซ้อนของกรุงเทพอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะพบว่าตัวเองและผู้โดยสารเนี่ยได้ข้ามไปยังอีกโลกหนึ่ง ซึ่งในโลกนั้นเนี่ยก็มีแต่ความมืดมิด และเต็มไปด้วยผีแล้วก็ปีศาจ ซึ่งต่างชาติเนี่ยเขาให้ความสนใจกับเรื่องนี้มากเลยนะครับ ในวงการแอนิเมชันโลกเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปที่แนวแฟนตาซี ดราม่าหรือว่าผจญภัย แอนิเมชันที่เล่นกับความสยองขวัญผสมกับความสมจริงเนี่ยมีไม่มากนัก ซึ่งคุณภาพงานเนี่ยก็ออกมาดีมากเลย เห็นได้จากตัวอย่างงานภาพที่จัดเต็ม รายละเอียดสวยสมจริงระดับสากล ก็ทำให้ผู้ชมต่างชาตินั้นทึ่งไปเลย และเริ่มมองว่าไทยนั้นก็ทำได้ไม่แพ้ชาติใหญ่ๆเหมือนกัน และตำนานความเชื่อแบบไทยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต่างชาติเขาสนใจมานานแล้ว ดังนั้นเนี่ยไม่แปลกใจเลยที่ชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะชอบแอนิเมชันไทยเรื่องนี้กันมาก งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันดีกว่านะครับ ว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์แรกก็มาชื่นชมเลยนะครับแอนิเมชันเนี่ยระดับสูงมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม แทบจะรอการอัปเดตเพิ่มเติมไม่ไหวแล้วเนี่ย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาสงสัยนะครับ มีแต่ฉันคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยที่รู้สึกว่าสไตล์ศิลปะของแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะหลุดออกมาจากเรื่อง Arcane โดยตรงเลย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับคำถามเดียวของฉันเลยก็คือเมื่อไหร่มันจะฉาย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เจ๋งมากเลย ฉันจะดูเรื่องนี้แน่นอนเมื่อมันออกมา ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ฉันก็ชอบมันมากเลย ช่วยปล่อยหนังเต็มเรื่องมาฉายที่ยุโรปด้วยนะ ฉันจะดูแน่นอน แล้วก็จะแนะนำให้ทุกคนน่ะเขาดูด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ด้วยรักจากคอสตาริกา สดชื่นไปเลยที่ได้เห็นเนื้อหาจากประเทศของคุณ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ จะมีวางจำหน่ายทั่วโลกไหมเนี่ย มันดูดีมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาก็มาชื่นชมนะครับ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยนะ ขอให้โชคดี คอมเมนต์ต่อมาก็เช่นเดียวกันนะครับ พี่ชายแอนิเมชันเนี่ยมันดีจังเลยนะ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ขอโทษนะ นี่มันอะไรกันเนี่ยแอนิเมชันสั้นๆ หรือว่าอะไรกัน เป็นหนังหรือว่าเกม คอมเมนต์ต่อมานะครับ สุดยอดไปเลยแอนิเมชันไทยคุณภาพระดับตำนานเลย แถมก็ยังสยองขวัญอีกเหรอเนี่ย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้มาเสริม ฉันหวังว่าผู้สร้างภาพยนตร์ไทยน่ะควรจะสร้างภาพยนตร์ไทยแนว cosmic horror ให้มันมากขึ้นนะ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็พูดได้น่าสนใจเลยนะครับ ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ยว่าประเทศไทยน่ะก็มีฮันตูติงกี ไอ้ผีตัวสูงๆหรือว่าปีศาจหรือว่าผียักษ์ในตอนท้ายอ่ะเวอร์ชั่นของตัวเองด้วย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ดูแอนิเมชันไทย คุณภาพน่ะดีมากเลย และน่าสนใจมากที่เป็นผีบนแท็กซี่ ที่ฉันน่ะเคยได้ยินมาในเกาหลีอ่ะมันคล้ายกับที่ไทยเลย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย ซีรีส์ทีวีหรือว่าหนัง แล้วเมื่อไหร่เนี่ยมันจะปล่อยเรื่องนี้ออกมากันหรอ สุดยอดไปเลยนะ ขอแสดงความนับถือจากสเปน คอมเมนต์ต่อมานะครับ โอ้พระเจ้าดูดีมากเลยนะ แต่เดี๋ยวก่อน ฉันน่าจะดูเต็มเรื่องนี้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย เพราะฉันอยู่ในอินโดนีเซีย ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ไม่ค่อยเห็นวิดีโอแอนิเมชันแนวเกมมาจากไทยสักเท่าไหร่เลยอะแต่เรื่องนี้น่าสนใจมากนะ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาตีความเนื้อเรื่องเลยนะครับ โลกความเป็นจริงกับมิติอันมืดมิดของเราเนี่ยมาเชื่อมโยงกันหรอ ความเป็นไปได้ของการควบคุมพลังงานนั้นน่ะ มันอาจจะเทียบเท่ากับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์100 แห่งเลย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ส่วนตัวแล้วน่ะฉันชอบงานศิลปะแบบนี้มาก ฉันชอบคอนเซปต์ของมันด้วย ถึงอย่างนั้นน่ะฉันก็ชอบที่จะพิสูจน์ว่ามันผิด แต่ฉันน่ะก็ไม่คิดว่าความสยองขวัญจะได้ผลกับงานสไตล์นี้ แต่รอก่อนนะ แล้วค่อยลองดูเมื่อมันทำเสร็จแล้ว ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ปรากฏขึ้นในคำแนะนำของ YouTube ด้วยมันดูน่าสนใจเลยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันชอบที่มันมีมิติมืดมิดด้วย มันดูน่าติดตามมากเลย และก็หวังว่าจะได้นำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์แบบเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ ฉันก็รับหมดเลย สวัสดีจากประเทศโปแลนด์ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ หนังไทยอันดับที่ 1 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะ ละครไทย หนังไทย อาหารไทย การท่องเที่ยวไทย ในอินโดนีเซียเนี่ยละครแล้วก็หนังไทยได้รับความนิยมค่อนข้างมากแล้ว และผลไม้จากไทยเนี่ยคุณภาพก็ดีมากเช่นกัน ฉันน่ะก็เลยอยากให้หนังเรื่องนี้ได้รับชมในประเทศของฉันบ้างจัง คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ ขับรถตอนดึกเจอผู้โดยสารแปลกๆ แล้วก็ถนนกับซอยแปลกๆ ที่ไม่มีจุดสิ้นสุด โอ้พระเจ้านี่มันหนังสยองขวัญที่มันดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันจะดูเรื่องนี้อย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับไตเติ้ลนะที่ทำให้ฉันได้ดูเพลินๆด้วย สวัสดีจากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาเขาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ฉันมาจากบราซิลนะ ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แต่มันน่าสนใจมาก ภาพสวยดี ไอเดียก็เจ๋ง ขอบคุณนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มาที่นี่ตามคำแนะนำของเพื่อนชาวไทย ดูดีมากเลยแหละ ขอบคุณจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานะครับ นี่มันเยี่ยมมากเลยอ่ะ ดูดีมากเลยนะ รอชมไม่ไหวแล้วจากเพื่อนบ้านฟิลิปปินส์ของคุณ สนับสนุนเต็มที่เลย คอมเมนต์สุดท้ายก็มาชื่นชมแอนิเมชันของเราเช่นเดียวกันนะครับ หนังดูมีแนวโน้มที่มันดีนะ แล้วก็ตึงเครียดในการสร้างที่มันดี ทำต่อไป พูดตามตรงเลยเนี่ย ฉันคิดว่ามันเป็นหนังที่มันดีจริงๆ เพราะว่ามันดูเหมือนจริงมากเลย และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย